สวัสดีครับ มาพ้อกันยามแลง พบกับผม ทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่เก่าแล้วครับ พู้น อากาศยามแลง ออกมา มาฟังเบิ่งครับ ไล่คู่กันอยู่ คู่ อยู่โซนทางพี้มีอ่าง คู่อ่าง แต่ว่าอยู่โซนทางพุ้นเคยมาเอาเจ้าคำแพงมาใส่อยู่หั่น ก็ได้โตไป ก็เลยเอาอังโลครับมาลงมื้อนี้ อังโลมาใส่ เอ้า มาลุ้นมาติดตามกันนะครับ อาจารย์สิเป็นจั่งใดครับ ครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> เอาเจ้าอั้งโล่มาลงยามแลงครับ อั้งโล่ครับ 19 หลักช่างนัด <laughs> ยามแลง ยามแลง บ่ได้ออกดนแล้วครับ ยากงาน ว่างๆ ก็ออกมา พุ้น ใส่อยู่ข้างเถียงนาหน่อย อังโล ออกจากกรงผสมใหม่ครับ ลีลาบ่ทันดีปานใด อ่อน อ่อน เป็นจังไดกล้อง ฮะ เป็นจังไดกล้องเป็นจังได เอาโตมันมาเบิ่งบาด แป๊บๆ คู่อ่างครับ ว้าย <laughs> 19 หลักสร้างนัด เอ้า เอาห่วย <laughs> เอา เดี๋ยวกลับกล้องก่อนครับ เอา เอา <laughs> เอา เอา มาทางนี้ นั่น นั่น เอา เอา ฮะ น่ะ เอา เอาเบิ่ง มีแต่สิอยากเซิง เพิ่นออกจากกรงผสมใหม่ เอา เออ เอา เพิ่นมีแฮงแต่ตี้ คู่อ่างครับ โอ้ นกดากดำ เดี๋ยว เดี๋ยว 19 หลักสร้างนัด คือเก่าแล้วครับ เต็มคอ เบิ่ง ปลดออกมาเบิ่ง สิเบิ่งกล้องตัวนั้นก่อน มันเป็นจังใดกล้อง มีหลักฐานอยู่บ่ เอ้า มันเป็นจังซั่น หึ เอา เออ ห้าคำ อ้างห้าคำ <laughs> ได้ยินแล้วละ อ้างแล้วละ ฮะ มาตรฐาน มีในคลิป <laughs> หลักฐาน โอเคครับ กล้องกระสายขาดล่ะ ช่างนัดเลย มันมุนเบิดแล้วเด้อ ช่างนัดเด้อ เฮ็ดใหม่เด้อกล้อง <laughs> มันมุนแล้วเด้อ มันมุนแล้วเด้อ <laughs> อย่าให้ท่าโดนเด้อ <laughs> เจ้าเขาเด้อ ให้มันทันปีใหม่ ช่างนัดเลย <laughs> เอา กดแป๊บหนึ่ง บ่โดน กะยามแลงครับ เร่งงานครับช่วงนี้ บ่ได้ออก นกพะเนียดก็บ่ได้ออก ก็ไปมื้อเช้านี่ก็ว่าสิเอาใส่ ก็เอานกดินลง กับเล่นอังโลก็ได้ตัวหนึ่งครับมื้อเช้านี่ ออกจากกรงผสมใหม่ เล่นฟอร์มยังบ่ทันคือเก่าปานใด แต่ว่ายังมีโผนคู่ โยนคู่คือเก่าอยู่ดอก โผนคู่ แต่ว่าบ่ทันจวดคือเก่า ออกจากกรงผสมใหม่ๆนี่ ฟอร์มนี่ตกอยู่ครับ เป็นหยังนกออกจากกรงผสมใหม่มันคือเล่นบ่คือเก่า เป็นหยังคือเที่ยวออกเอาเข้าเลยติ มันเอาแซ่เลยบ่ได้ครับ งั้นต้องเอาออกนำเรื่อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เป้าหมายก็สิเอาข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัดนี่ ถ้าบ่ ก็คาดว่าสิเอาขึ้นไปให้เสี่ยวล่ะครับ เล่นอยู่อำนาจ แล้วก็มันก็มีหลายอาจารย์หลายทักมาถามอยากขอแบ่ง ข้าวต้มมัดนี่ก็ดีอย่าง เล่นได้หลายอย่างครับ ข้าวต้มมัด เล่นกิ่งก็ได้ครับ เป็นนกนิ่ง นิ่ง ลงดินก็บ่อยากแล่นปานใด แต่ว่าการลีลาก็มีแด่อยู่ ก็เลย เพิ่นเล่นกิ่งได้นะครับ เล่นกิ่ง ใส่พะเนียดกิ่งใส่หยังก็ได้อยู่ ก็รอเบิ่งครับ สำหรับน้องข้าวต้มมัดก็ มันบ่ทันมีเวลาฝึก เอาออกก็ปันบ่ทันได้เก่งนะครับ ขันอยู่ บ่ทันได้เป็นนกต่อ ก็เทื่อหามันไปเจอนกตัวดีๆ มันผันบ่มีตัวสิเอาไปเอาน่ะนะ ก็เลยเอาอังโลออกมาเล่น เพราะว่าช่วงแม่เพิ่นฟักเย็นนี่ ฟักไข่ ฟักไข่ก็สิ เทิงฟักไข่เทิงเลี้ยงลูกให้เพิ่นพัก เลี้ยงลูกใหญ่ซะก่อน ก็สิจักเดือนพุ้นละ ก็สิเล่นได้โดนเติบอยู่ติ เดือนหนึ่งถ้าพอมีเวลา <laughs> บ่ได้เล่นนกดินโดนแล้วครับ ครับ คลื่นก็ใส่ของช่างนัดครับ ว่าแต่ย่างผ่านครับ จวด อ้ายชายทั้งปลาขาว ทั้งอำนาจทั้งปลาขาวก็ เพิ่นก็มาใส่นำแล้วล่ะครับ เอาไปลองมึงล่ะ ได้การอยู่เพิ่นว่า ว่าแต่มาของถืกโลด <laughs> แม่นครับ ว่าแต่มาของบ่วงมันถืกโลดดอก <laughs> มาตรฐานอยู่ครับ ของช่างนัด ครับ ก็อวยมาหานกพะเนียดคือเก่าล่ะครับ นกพะเนียดช่วงนี้ก็สิได้ห่าง ก็บ่ห่างดอกครับ ก็สิบ่ได้เห็นครับ เว้าแล้วเว้าอีกละ กับก้องอีสาน เอฟซีก้องอีสานก็สายหมานลงปักษ์ใต้แล้วเด้อครับ ก้องอีสาน ลงปักษ์ใต้แล้วครับ เพิ่นเป็น เพิ่นมาเอานำประจำครับ เอานกใหม่ๆ นกกันนี่ คันแปลกๆ คันลาวสั่ง ลาวก็มาเอานำ ส่งให้ประจำ ที่ราคาดีๆ แหละครับ ซื้อบ้านเพิ่น พอดีเพิ่นขึ้นมาธุระครับ มากับ สส. มาเฮ็ดธุระ มาคุ้มกันนั่นละ คุ้มกัน สจ. เพราะว่าเพิ่น เอา อันนั้นก็สิแม่นอยู่พุ้นติ กลางคืน เอา กลางคืนสิแม่นอยู่รถ เอา เก็บตัวนก เพิ่นขึ้นมากับ สส. ครับ มาคุ้มกัน เพิ่นกะเป็นทีมเป็นหยังเพิ่นละคือ เพิ่นขึ้นมา เพิ่นก็โทรหาครับ ปาด อ้ายสิขึ้นเมือแพร่เด้อว่าซั่น ส่งโลเคชั่นให้แหน่ อ้ายสิไปยามว่าซั่น กะเพิ่นมายามครับ คืนวันที่ 20 เพิ่นขึ้นมาฮอด ขึ้นมากะ ขึ้นมากะว่าอยากได้นก ว่าซั่น อยากได้ก้องอีสาน จักสิว่าจั่งใด ผมก็เว้าแบบบ่อยากแบ่งแหละครับ เว้าว่าอยากเปิดแบ่ง โอ้ย สูเอาดอก ว่าซั่นดอก มาให้ต่อซะ ว่าซั่น นี่ มันจวดแท้ๆ เด้ ว่าซั่น ให้อ้าย อ้ายสิเอาไป ส่งไปให้เขาผสมอยู่มาเล ม่วนทีมงานเพิ่นละ เสียวหลายปานใดล่ะเพิ่นว่า กะเว้าแบบบ่อยากเปิด เว้าแบบบ่อยากแบ่ง เว้าว่า โอ้ กะพุ้นละ จัก 20,000 พุ้นละ 20,000 กว่าพุ้นละ ว่าซั่นดอก <laughs> เพิ่นก็เลยว่ากว่าเท่าใด สิเอาลงมานำ เพิ่นว่า ก็บอกเพิ่น 25,000 พุ้นแล้ว เว้าบ่อยากขายนะ เพิ่นก็เอากล่องมาใส่อ้าย ว่าซั่น เพิ่นว่า เอากรงมันเมือโลด คันสิเอา ว่าซั่น ก็เลยใส่กล่อง เพิ่นว่าเอาใส่กล่องเอาดอก ไปนำ สส. เพิ่น มันยาก ใส่กล่อง ก็สิล่วงเมือโลดว่าซั่น เฮ็ดธุระแล้วก็สิล่วงโลดว่าซั่น กะบัดสิเมือ ยกเงินให้ 26,000 ครับ 26,000 จักสิว่าจั่งใด กะว่าบ่เอาฮอดปานนั้นดอก ว่าเอาไว้ให้หลานซื้อขนมกินว่าซั่น จักสิว่าจั่งใด เอา กะตามนั้นแหละครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ ขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่าน พ่อแม่ทุกๆท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนเข้ามาชมช่องทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่คือเก่า ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ